สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า ThetanArena ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ ในคลิปนี้มีอัปเดตอะไรมาอีก มีรูปแบบ gameplay รายละเอียดตัวเกมนะฮะ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆ ยังไงฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ ThetanArena หลังจากผมไปหาข้อมูลใน Facebook นะครับ ก็มีเพื่อนๆโพสต์ข้อมูลมานะ ผมก็เลยไปหาเพิ่มเติมนะครับ เกมนี้เนี่ย มีเกมที่อยู่ในมือถืออยู่แล้วครับนะครับ ชื่อว่า Hero Strike นะ และทีมผู้พัฒนาเกมเนี่ยเป็นชุดเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเว็บไซต์ของเขานะ ในเว็บไซต์ของ ThetanArena ครับ เราจะไปดูในส่วนของทีมผู้พัฒนากันก่อนนะฮะ ก็เลื่อนมาด้านล่างสุดของหน้าเว็บไซต์นะครับ จะพบกับผู้พัฒนาที่มีเอี่ยวกับตัวเกมที่ชื่อว่า Wolf Fun Game ซึ่งเป็นค่ายเกมครับ นะ Wolf Fun Game เนี่ยเขาผลิตเกมที่ชื่อว่า Hero Strike มาอยู่แล้วนะครับ และเกมเกมนี้มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android และ interface ทั้งหมดตัวละคร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เหมือนกับเจ้า ThetanArena เลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นการยกตัวเกมมาอยู่ในระบบของ Blockchain และนี่คือหน้าตาของ Hero Strike ครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้นะ และมีภาษาไทยด้วยนะ ในระบบ iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูแล้วกัน มาดูในส่วนของผู้พัฒนานะครับ ผมซูมเข้าไปให้ดูนะ ไอ้ตรงนี้ครับ ผู้พัฒนาและลิขสิทธิ์จาก Wolf Fun Game นะ มุมขวาล่างนะครับ นะ คือแสดงว่าทั้งสองตัวนี้เป็นตัวเดียวกันเมื่อเปิดเกมมา เป็นรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ในตัวเกมเราเห็นอะไรบ้างครับ ในตัวเกมของ Hero Strike ในปัจจุบันนะครับ มีระบบภาษาไทยเนาะ เมื่อคุณเริ่มต้นเข้ามาในการเล่นนะครับ จะมีระบบการสอนเนี่ย มีการควบคุมนะ ทางฝั่งซ้ายมือ เป็นการเดินของตัวละครของคุณนะครับ มันจะให้เราเดินไปตามจุดต่างๆก่อนนะ แล้วก็สอนวิธีการใช้งานอาวุธครับ ทางด้านการ skill ฝั่งขวามือนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยต่อสู้กับเจ้าบอทหรือระบบ เอ ไอ เพื่อทำการคุ้นเคยก่อนนะ ในการเล่นเกมครับ เราก็สามารถกดไปรัวๆก็ได้นะครับ เมื่อกดรัวๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นการยิง คู่ต่อสู้หรือศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดครับ ถ้าเรากดค้างเราสามารถเล็งทิศทางได้นะ ทิศทางในด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้านขวานะครับ แสดงว่าเกมเกมนี้ครับ ไม่มีระบบ auto ไม่มีระบบ auto นะ คุณต้องกดเองสู้เองครับ และเป็นระบบออนไลน์นะ เกม ThetanArena หรือเกม Hero Strike เนี่ย ต่างกันตรงไหน สิ่งที่ผมคิดว่ามันต่างกันนะ ก็คือระบบ Blockchain นี่เอง ที่ทำให้คุณได้เทรดเหรียญในเกม ได้เทรด ตัวละครภายในเกมเนาะแล้วก็สิ่งของต่างๆที่คุณ drop มาได้นะครับอันนี้ผม skip ไปก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นๆกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อคุณได้ทดสอบได้ลองเดินได้ลองยิง skill หรืออาวุธของคุณไปแล้วนะเกมก็จะให้คุณเริ่มลองไป สี่ วี สี่ นะครับ ก็ไปต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะครับในด่านเนี่ยมันจะมีกล่องครับคุณสามารถเข้าไปยิงกล่องเพื่อเก็บของได้เนาะ มีระบบการพัฒนา ตัวเลเวลของตัวละครของคุณในแต่ละด่านเนาะก็หลักๆเนี่ยเหมือนเกมทั่วไปแหละที่เป็น MOBA นะครับตอนนี้ผมไปเลเวลสองแล้ว ก็ ไปทำการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ครับ คุณจะเห็นว่าด้านล่างของของหน้าจอนะครับจะมี โหมดของสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับทีมผมเนี่ยเป็นทีมสีสีฟ้านะฮะมีนับเวลาถอยหลังด้วยนะครับตอนนี้สี่สิบกว่าวินะครับเมื่อจบเวลาเนี่ยผมต้องไปดูว่าชนะคู่ต่อสู้หรือ สังหารคู่ต่อสู้ได้เท่าไหร่บ้างนะครับแล้วมันก็จะคำนวณออกมาว่าแพ้หรือชนะนะ มีระบบ skill ในการ up skill นะคุณสามารถกดบวกได้ทางฝั่งขวามือเนาะอันนี้ผมเลเวลสามแล้วอ่ะผมไปกดบวกเพื่อเพิ่ม skill ของตัวละครครับ เกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อสู้กับคู่ต่อสู้เนาะเมื่อผมเข้าไปอยู่ในพงของหญ้าสีม่วงเนี่ย คู่ต่อสู้จะมองไม่เห็นผมนะถ้าผมไม่ต่อสู้หรือกดการใช้ skill หรือยิงปืนออกไปนะครับ เกมก็วนอย่างนี้แหละนะอันนี้คือระบบ สี่ วี สี่ ครับเมื่อค่าได้ถึงจำนวนหนึ่งเวลาหมดก็จะคำนวณมาว่าใครเป็นผู้แพ้ผู้ชนะ แล้วก็ได้รางวัลไปครับ ในตอนนี้ผมชนะเนะเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเป็น bot เลยหรือระบบ เอ ไอ เลยนะ เมื่อชนะแล้วคุณก็จะได้เหรียญนะครับถ้าโยงกับเจ้า ThetanArena คุณก็จะได้มาเป็นระบบของ coin หรือ gem นะฮะ และนี่คือระบบ Battle Pass ครับที่ผมผ่านในด้านเลเวลต่างๆเนะของของตัวละครผมเองนะครับคุณก็จะได้ของรางวัลมาซึ่งผมได้มาเป็นการ์ด skill ได้ skill ใหม่เป็น skill โล่เนาะ ซึ่งเขาก็จะให้เราไปเซตค่าของ skill ฮีโร่ครับ นะทางเกมก็จะเริ่มสอนตลอดเลยคุณเข้าไปลองก่อนได้นะ skill คุณสามารถเลือกได้ ความสามารถของ skill แต่ละ skill ต่างกัน ซึ่ง skill ที่ผมเลือกใช้เนี่ยไม่ใช่ skill ของผมนะเป็น skill ที่ให้ทดลองครับเขาให้ลองได้ห้าครั้งนะคุณสามารถไปยืมมาใช้ได้ถ้าคุณสนใจในระบบตัวเกมอาจจะมีการขายของเนอะไปซื้อ skill มาใหม่นะครับ อันนี้คือตาที่สองของผมนะผมก็ลงมาแล้วเขานับเวลาถอยหลังครับแล้วก็ไปต่อสู้ ในจุดแรกที่ยานเขา drop มาเนี่ยถ้าคุณโดนคู่ต่อสู้สังหารเลือดคุณเหลือศูนย์คุณจะกลับมาเกิดใหม่นะที่จุดเริ่มต้นนะครับ เกมก็จะวนไปเป็นอย่างนี้แหละครับนะอันนี้ก็คือ สี่ วี สี่ นะการต่อสู้ของสี่คนเจอกับสี่คนครับ หลังจากผมเล่นจบแล้วนะครับ ผมก็ได้รับรางวัลนะในการชนะในแต่ละตานะครับ ตอนนี้เนี่ย Battle Pass ของผมเนี่ยผ่านขึ้นไปถึงเลเวลสองนะครับ ผมก็ได้รางวัลที่ผ่านด่านด้วยนะ และตอนนี้มันจะไปสอนเกี่ยวกับโหมดของฮีโร่ครับ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฮีโร่ตัวใหม่ๆเนาะ ซึ่งผมได้เจ้า Android มานะครับ หนึ่งตัวนะ เขาจะให้เราเปลี่ยนฮีโร่ไปใช้ครับ นะก็สามารถกดที่ตัวฮีโร่ของคุณได้เลย เดี๋ยวผมจะไปลองใช้ตัวผู้หญิงนะครับ ที่ถือธนูแล้วกันนะ เป็นท่าของการยิงไกลนะ อาวุธเขาเป็นยิงไกลนะ ผมลองมองลองใช้ให้ดูว่า skill หรือความสามารถของเขาแตกต่างกันยังไงครับ กับโหมด สี่ วี สี่ เหมือนเดิมนะครับ สี่ วี สี่ เหมือนเดิมนะ สู้กับบอทเหมือนเดิมก่อนนะ เกมก็จะพาเรามาที่จุดเริ่มต้นครับ นะ แล้วก็ต่อสู้ ตัวเนี้ยผมเนี่ยลองกด skill ดูเห็นไหมฮะ มันจะยิงไกล อ่า ความสามารถของเขาคือยิงไกล แล้วก็ความสามารถในการโจมตีเนี่ยรุนแรงกว่าตัวตั้งต้นตัวเดิมอีกครับ ยิงแป๊บเดียวเนี่ย ก็กล่องพังเลยนะ นี่คู่สู้ผมตายไปแล้วหนึ่งตัวแล้วก็สองตัวนะครับ นะ แสดงว่าความสามารถของตัวละครมีผลต่อต่อการเล่นนะ มีผลต่อการเล่นจริงๆ และ skill ติดตัวเขาเป็นการยิงธนูออกไปหลายๆดอกครับ เนาะ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ในเกมของ Hero Strike เนี่ยเขาสามารถยืมตัวละครมาเล่นได้นะ ก็ลองไปอ้างอิงกับตัวเจ้า ThetanArena แล้วกันนะครับ ว่าตัวละครที่เป็นระดับ A ระดับ S ระดับ เอส เอส คุ้มค่าต่อการซื้อไหมนะครับ ก็ถ้าจากที่เพื่อนๆแนะนำกันมาในในกลุ่ม Facebook เนี่ยว่าถ้าใครที่ไม่ได้อิงกับระบบ MOBA หรือเกมแบบแบบนี้เนาะ อาจจะเลือกซื้อมาสักตัวละครหนึ่งนะให้คุณถนัดมือแล้วเข้าไปเล่นเพื่อหาเงินจากเกม แต่ถ้าใครเป็นเกมเมอร์ที่สนุกกับเกมครับ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับ นี่ผมเข้าไปคลุกในวงในเลยนะ ก็ เล่นค่อนข้างง่ายครับตัวนี้เลือดผมลดเดี๋ยวผมต้องไปหาของก่อนนะ ไปเก็บไอตัว ฮีลหรือเพิ่มเลือดเนาะ เมื่อต่อสู้ไปสักพักหนึ่งครับ ตัว มันจะมีระบบที่ drop กล่องของขวัญอันใหญ่โอ้นี่โอ้โหโดนลุม โอเค รอดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งผมค่อนข้างชอบเลยแหละ ต้องไปดูอีกทีนะว่าพอเป็น ThetanArena ที่เขาออกมาแล้วเนี่ย จะมีตัวละครไหนให้เราเล่นบ้างครับ นี่ครับ กล่องใหญ่จะ drop ลงมาเนอะ จะมีลูกศรสีเหลืองบอกเรานะครับ ก็สามารถเข้าไปลุมตีได้แล้วเราจะได้ของที่ drop จากกล่องนะ แต่ตอนนี้ผมเหลืออีกเจ็ดวิแล้วที่จะหมดเวลานะครับ ก็ไม่สนกล่องแล้วกัน ไปฆ่าคู่ต่อสู้ก่อนนะ แล้วก็จบครับในตานี้นะครับ ก็แน่นอนสู้กับบอทง่ายอยู่แล้วนะ เราต้องไปวัดฝีมือกับคนจริงๆนะครับ แต่ผมขอไม่เล่นให้ดูในในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เราไปดูระบบอื่นๆแล้วกันนะว่าเกมนี้มีอะไรกันบ้างครับ ก็อันนี้มันจะมีระบบการ์ดเนอะก็ตาม pass ที่เราผ่านนะครับ ตามเลเวลของตัวละครที่ผ่าน มีโหมด Deathmatch ครับ ที่ผมอธิบายไปในคลิปแรกแล้วเนาะ หนึ่ง วี หนึ่ง นะ สอง วี อ่า สี่ วี สี่ ขออภัย ระบบหอคอยหรือ Tower Destroy นะครับ มุมบนด้านซ้าย มุมบนด้านซ้ายนะ เป็นรายละเอียดของผู้เล่นครับ หรือตัวคุณนั่นแหละนะครับ ก็จะมีระบบโปรไฟล์ อวตาร ให้คุณเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของคุณนะครับ มีแบบเสียเงินนะ แล้วก็แบบฟรีที่แจกมา ระบบกรอบครับ กรอบรูป อีโมจิ ที่ทำให้คุณได้ส่งไปหาเพื่อน ยานอวกาศไอตัวที่มา drop คุณนี่แหละตอนแรกอะสามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ logbook นะครับ ที่บันทึกว่าคุณสู้อะไรมาบ้างนะครับ มีการตั้งค่าในรูปฟันเฟืองนะ กราฟิกเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนอื่นๆ ปลดล็อกในเลเวลหกนะ แสดงว่าคุณต้องสามารถพัฒนาตัวละครของคุณหรือไอเดียของคุณขึ้นไปก่อนนะครับ อัปเกรด คุณสามารถมาอัปเกรดตัวละครได้นะ ไรดอนคือตัวละครแจกฟรีเนาะ ผมกดอัปเกรดมุมขวาล่างนะครับ ต้องจ่ายเงินในเกมนะ ก็ ห้าสิบ นะครับ ตัวละครก็จะพัฒนาตีแรงมากขึ้นเนาะ ใช้อะไรต่างๆได้มากขึ้น มี skill ของตัวละครเองนะครับ ตัวนี้เนาะ เลเวลสองแล้วนะครับ ก็คุณต้องไปหาตัวละครมาใหม่ๆแหละ ถ้าเกิดคุณจะเล่นเกมให้มันสนุกมากขึ้น หรือว่าหลากหลายมากขึ้นนะครับ ผม level up อีกแล้วนะ ไปดูในตัวอื่นบ้างครับ มีอะไรอีกนะครับ ทางด้านซ้ายนะ มีโหมด skill ครับ จำได้ไหมที่ผมเปิด skill โล่ได้เนาะ มี skill แนะนำด้วยนะว่าเราใช้คู่กับอะไรถึงจะดีนะครับ หรือคุณอยากจัด skill ในแบบของคุณที่คุณถนัดก็ได้นะครับ ก็มากดเลือกได้เลย หรือจะลองใช้ก็ได้ มีลองใช้ให้ได้ ห้ารอบนะ ตอน ตอนหนึ่งครั้งเนอะ หลังจากนั้นคุณนะต้องเสียเงิน หรือเปิดมาเปิดกล่องกาชาปอง น่าจะมีกล่องกาชาปองนะในระบบนี้นะครับ ส่วนต่างๆมีอะไรอีก มีอันนี้น่าจะเป็นตัวที่คุณจ่ายเงิน แล้วก็รับเจ้าธนูนักธนูมาครั้งแรกนะครับ ดูคลิปเพื่อรับรางวัล อันนี้ก็คือเป็นโหมดพื้นฐานของเกมมือถือทั่วๆไปเลยครับ ในการจ่ายเงินนะมีโหมดแพ็กเกจต่างๆนะที่คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยเพื่อซื้ออุปกรณ์ต่างๆภายในเกม ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร เหรียญภายในเกมครับ เพื่ออำนวยสะดวกในการเล่นเกมนะ ก็อันนี้เป็นเป็น basic แล้วกันนะครับสำหรับเกมมือถือ ซึ่งมันจะถูกโยงใยไปในระบบ Blockchain ครับ จำที่ผมพูดในคลิปแรกได้ใช่ไหมครับในระบบของ Thetan Coin Thetan Gem นะครับ คุณตีชนะหรือชนะทัวร์นาเมนต์หรือระบบต่างๆ ที่ทำให้คุณได้ตัว coin มา เอาไปขายเป็นเงินจริงได้ครับ แต่ระบบ gem หรือหินสีเขียวนะ คุณจะไปใช้ในพัฒนาตัวละครได้เท่านั้นนะครับ ซึ่งในโหมดต่างๆของตัวเกมเนี่ย ก็จะคล้ายๆแหละ ผมคิดว่าน่าจะ แปดสิบถึ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ThetanArena และ Hero Strike ครับ แต่ในส่วนอื่นๆนะที่ที่เราเห็นจากหน้าเว็บไซต์และและ Roadmap ของเขา ผมคาดว่าน่าจะมีการพัฒนามากขึ้นนะ แล้วก็ปรับความ เข้มข้นของการแข่งขันให้มากขึ้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวพื้นฐานระหว่าง Hero Strike และ ThetanArena ที่ผมเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Facebook และ YouTube Playalot ด้วยนะครับ มีอะไรอัปเดตอีกในคราวหน้า ผมจะมาตามอัปเดตให้อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ